สวัสดีครับ วันนี้พ่อกับ บ่าวนุคนภูไท Channel คลิปสองครับคลิปสองคลิปแรกขอบคุณหลายคุณแม่แม่คุณป้าป้าคุณ อาอา ทั้งในประเทศและต่างประเทศเนาะทั้งมาดามมาดามเนาะครับเนาะ เมื่อคืนนี้ดีใจครับคนดูทะลุ เจ็ดสิบสามคนครับโอ้ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆวันนี้ติดใจครับวันนี้เอาพามา ดูธรรมชาติเนาะส่วนมากเขาจะ เอ่อ เอฟ ซี จะดูธรรมชาตินะครับเนาะอยู่ที่ ฮิมห้วยสเตเดียมครับ ของ อ่ายูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับเนาะกำลังดังนะครับเนาะเออ นี่มาขออนุญาตเพิ่น จู่โจมโดยไม่รู้ตัวครับวันนี้ ด้นสดกันไปเลยนะครับ วันนี้ครับ อ้าวสวัสดีครับเจ้าของฮิมห้วยสเตเดียมครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ฮิมห้วยโฮมสเตย์ครับพี่น้อง คือมาแต่เช้าแท้
โอ้ฟ้าวครับ
โอ้
มีเวียกหลายนะครับเนาะ ชีวิตแต่ละชีวิต มันบ่คือกันครับ
หากระตื้นนี่ก็หากระตื้นมากกัน
ครับ
พุดแปลงพัก แปลงพักกะ พุดไว้ยังไม่มีพักปลูกปลูกครับ โอ้ ถ้าพุดเป็น ตอนกลางเว้นมันฮ้อนแดดฮ้อน
ไอ้กลางเว้นเล็กฮ้อนกลางคืนเล็กเย็น
คือว่าจังซั่น
เอาก็ลองเอาเล็กมาใส่แดดเบิ่งแล้วครับ
เออแสดงแสดงว่าข่อยเป็นเล็กเนาะ
เออ ครับ <laughs> โอ้เฮ็ดได้เนาะวิธีคือคือเฮ็ดสวยงามแท้เนาะครับจุดประสงค์จุดประสงค์
ก็ อยากมาอยู่ไฮ่อยู่นาแหล้วคือฮอดสมัยยังน้อย เนาะเราเคยอยู่แบบนี้นะ
อ๋อก็ทำช่อง YouTube ด้วยใช่ไหมครับนี่
แม่นครับผม
เออ
แม่น
โอ้
ถ่ายวิถีชีวิตตัวเองเนาะ
ขออนุญาตนะครับ วันนี้ขอขออนุญาตนะ
มาอยู่มาอยู่เอาเลยครับเต็มที่เลยเนาะ
อ่า อันนี้ ผักบุ้ง เมืองแผ่นดินใหญ่ครับ
ตัวที่กัน โอ้ปลาวงจีน
<laughs>
บ่ทันบ่ทัน
ครับผม
เอาไว้กินปีใหม่ครับ
โอ
เนี่ย้
อยู่ในหอดปีใหม่แล้วครับเนาะ
นาทีท่าน นาทีท่านพอดี
อืม
อันนี้ได้ประมาณ สิบกว่ามือ
ชิปก็มือ
ใส่ปุ๋ยแล้ว
ปุ๋ยปุ๋ยยังครับปุ๋ยนะ
ปุ๋ยขี้งัวบ้านเฮานี่ล่ะธรรมดา
โอ้โห
ปุ๋ยเคมีบ่ใส่ครับผมผมเพราะตรงนี้จะเป็นธรรมชาติหมดเนาะ
เดี๋ยว ผมสิล้นมาครับคือแบบไหน
บ่จักคือบ่สุขภาพมันบ่ดีนะกินแล้วบ่ดี
อ๋อครับ เอาแล้ววันรดน้ำยังไงครับนี่
รดน้ำดับเพลิงเหรอ ฮะ นี่รดน้ำนี่
โอ้ โอ้อาค่าค่ากันเลยนะครับ
เพราะว่า
นอกจากใช้บัวแล้ว โอ้มีปั๊มมีปั๊ม
ปั๊มน้ำ อืม
เอ้าอัน
บ่เป็นปั๊มน้ำมันได้
<laughs> กำลังสิเล่น
ก็เลยสิเล่นบ่
กำลังสิเล่นครับอ่าสาธิตสาธิตไอ
สาธิตท้องจันทร์
เออน้องจานให้ผมมึงเนี่ยครับ
ล่ำได้สาธิตท้องจันทร์
เออเอาสี่ห้าวาไรตี้นะครับเด้อ
มาพี่
เออ
ปั๊มน้ำแต่ก่อนกับบ่มีครับ
ครับ
ได้ ตักเอาในห้วยมาหด
บอกเลยเมื่อย
แมนก็เลยซื้อปั๊มมาใหม่
โอ้
ปั๊มก็มีประมาณนี้ปั๊มน้อยๆเห็นบ่ ปั๊มน้ำด้วยนี่
โอ้
เห็นบ่
ราคาครับราคา
ราคานี่ ซื้อมาร้อยสามสิบเก้าบาท
อืมค่าส่งแปดสิบบาท
จาก บอบอ
<laughs>
ร้อยร้อยเก้าบาทเลย
โอ้ วิธีใช้
เป็นปั๊มนิ้วหนึ่ง
นิ้วหนึ่ง
เป็นปั๊มสิบสองโวลต์
สี่หุ่น ครับผม
นะนี่นี่
สามารถเสียบใส่ แบตเตอรี่
นี่แบตเตอรี่ตัวนี้นะนี่ แบตเตอรี่สิบสองโวลต์ นะเสียบใส่เลย ลองเบิ้ง
อืมเอาง่ายๆเลยครับ
เป็นจากเบิ้งเนาะ
เออบางที เอฟ ซี
อยากซื้อบ่
อยากซื้อนะครับเนาะ
ซื้อเลยครับร้อยเก้าบาทถือ
ร้อยเก้าบาท
แบตเตอรี่นี่ก็ ดูได้ประมาณสองมือครับ บ่แม่นเสียบเบิดขึ้นได้เสียบแล้วก็ถอด เสียบถอดเสียบถอด มันก็สิขึ้นมา โครงการก็สิไปนู่นจะไป สวนผักเอ้ยมะเขือ
เดี๋ยว โอ้
นี่
สุดยอดครับพี่น้องสุดยอดสุดยอด
แห้งเติบอยู่เด้อ
โอ้
ทอดเลย ข้าวโพดก็มีนะ มาคู่มือเด้อคนผักซอย
ส่วนแรกผ่านไปนะครับเนาะส่วน ส่วนนี้ส่วนแรกเนาะส่วนพัก ในการ
พักพักไป
มีจักโซนครับวันนี้
มาเดี๋ยวพามาเบิ้งเบิ้งหยังห้องน้ำก็มีถ่ายแล้วบ่
เอายังเลยเนาะพาไปเบิ่งเนี่ยเออใส่ป้าห้องน้ำกลางทงครับพี่น้องครับ ผลิตโดยฟางนะครับเนาะ
งบบ่ฮอด
งบ
ถึงร้อยครับ
งบเท่าไหร่ครับนี่
บ่ถึงสิบบาท เลยครับ ขุดหลุมเอา
โอ้ขุดหลุมขี่ครับพี่น้องครับ บรรยากาศครับ
เพราะว่าจุดนี้เขาจะลอกห้วยทิ้งอยู่ก็เลยไม่ได้ทำถาวรนะ ประตูทางเข้าตรงนี้ เอาไว้ให้สาวผู้พาน
โอ้สาวผู้พานนะครับเนาะ
มาเธอได้ขี่เพื่อเธอ
อ่าโซนนี้
เบี้ยพักจะเอาลูกแปลงแต่ยังไม่ไง
พักยังครับ
อันนี้คือผักกาดแก้ว
โอ้ มาเศร้าจน ยังไม่ได้หนึ่งเข่าครับพี่น้องครับโอ้มาเศร้าผุดสงสัยไม่ได้กินเข่าครับมื้อนี้ครับโอ้ มาฟรีครับมื้อนี้ไม่ได้กินเข่าดอก
เศร้าโพด
มันมี มองไม่หนักนะครับเด้อ อันนี้เด้สะ
อันนี้จะเป็นที่นอน
โอ้ที่นอนเลยเนาะ โอ้นอนนี่เนาะ เรามาแตกฉานกันเลยตรงนี้ เขาว่าไมมิ้นกับอีเสริมนี่อันเดียวกันไหม ไม่ครับ
ไม่รู้
ไม่ไม่ใช่เลย
เอ้าจะพูดจะทำไป
ไมมิ้นก็คือไมมิ้นเลยพออีเสริมก็กินต่างหากแล้วอันนี้แล้วยาสีฟันนะครับคอเกตเลย ผมจะมาขอพี่เขา
ไปเลยปลูก
เราตัด ตัดเอาแค่หนึ่งหนึ่งหนึ่งอันหนึ่งหนึ่งต้นเท่านั้น
ผมก็เอามานิดเดียวเลยไปปลูกนะ มันก็จะแค่ล่ะ
เอามาจากไหนเนาะ
เอามาจากที่ที่ทำงานที่โอด
พี่โอดนะครับเอามาจากพี่โอด
ดีกินกับ กินกับหมกมะเขือนะ
อ่าลุงผมบอกว่ากินกับ โอ้ยสมองไม่สั่งการกินกับอะไรนะกินกับจุสุดยอดมากเลยแบบมันจะมีความเย็นเออ
แม่น เออบ่เคยกินได้
เออพี่ก็ซื้อจุมาแล้วผมจะทำแจ่วนะ
เสมอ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  แม่นอยู่
จริงๆแล้วมันก็เอ้าทิ้งอีก โอ้พี่เขาทิ้งอีกนะครับ
ไม่สวย
ไม่ไม่สวยเนาะโอ้รู้แหล่งแล้วสะของผมมันตายไหม เออของผมมันตาย
ยิ่งเด็ดยิ่งแตกได้นี่นะเนาะ
ไม่มินพูดละหอมพี่แมนพูดเหม็นนะครับ
มากก็เป็นผักชีฝรั่ง
ผักชีฝรั่ง
หรือว่าผักหอมผักหอมปีบ้านเฮา
ฝรั่งโต้ได้มาดามเพิ่นโต้ได้ปะ ผักชีฝรั่งในฝรั่งคือบ่มี
แม่นคือขนมจีนขนมจีนประเทศจีนบ่มี
เออ
แปลกอยู่ แล้วก็มีผักแพรว
ผักแพรว
ถ้าไผมักซัวก็มาเอา
มักซัว
คนซัวนะมาเอาเลย
ซัวยังซัวไก่
ซัวไก่ซัวป่า
ซัวป่า
นี่แล้วก็ผักหอมผักหอมสี่ต้นสี่ต้นก็มี
อันนี้ดิ
อันนี้ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตมะเขือเทศครับผมมะเขือเทศมะเขือเทศทันอยู่ทันอยู่
มะเขือเทศครับ
อันนี้ใบแมงลักหรือว่าอีตู
อันนี้อันนี้สี่ห้ากว่าเลย เราจะทำตามสัญญา ผักลุงตู่นะครับ
เออบ่เกี่ยวเด้อ
โซนสุดท้ายครับ โซนนี้
โซนนี้จะเป็นโซนมุมกาแฟบ่เกี่ยวเด้อ
โอเลี้ยงโอวัลตินกินไม่ได้
ที่ดริปกาแฟ ไม่ได้ครับ ตรงที่ดริปกาแฟ
ดริปกาแฟ
แต่ผมยังไม่มีเครื่องดริป
<laughs> กำลังจะถามอยู่ขอสักแก้วนะ
เออยังไม่มี ดริปกาแฟตรงนี้ แล้วก็มีป้าย ป้ายนี้ทำเองนะครับเนี่ย
โอ้
ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับผม
เริ่มต้นที่
ใต้คอมเมนต์ครับ ก็แล้วแต่แล้วแต่ขนาดแล้วแต่ความยากความง่ายของไม้
โอ้
ของตัวหนังสือ
อ้าวอยากถามว่าวิธีทำมันชื่ออะไร เขาทำยังไงนะ ไม่ใช่แกะสลัก
แกะสลักแกะสลักไม้
แต่ใช้เครื่อง
แมน ใช้ trimmer แกะสลัก
โอ้ trimmer นี่ผมอยากถามเนี่ย trimmer trimmer เนาะ เออผมจะไปดูเอาคลิป trimmer อยู่ โอ้
ถ้าใครสนใจก็ใต้คอมเมนต์นะครับผมคอมเมนต์เข้ามาได้เนาะ
คอมเมนต์นะครับ
ต่อไปก็ มาเบิง สวนพริกสวนมะเขือ อันนี้เป็นลูกของลูกสาวแม่ยายครับ เนาะ
ลูกสาวเมียยาย
ลูกสาวแม่ยาย
ผู้ใดเนาะ
เพิ่นมักเพิ่นอยากปลูกพริก เมียเมีย
ลูกสาวโอ้เมีย <laughs> โอ้บ้านผมเออลูกสาวไม่เฒ่าเออลูกสาวไม่เฒ่าเนาะ สำคัญเลยลูกสาวไม่เฒ่านี่เนาะ
พริกเป็นพริกทรงพุ่ม
โอ้
ซื้อมาต้นละสิบพุ่มละสิบบาท
พุ่มละสิบบาท
เออมะเขือกับสิบบาทคือกัน
มาเคลียร์
แต่ยังไม่ใส่ปุ๋ยยังเขียวอยู่
โอ้สรุปบรรยากาศดีเนาะวันนี้เนาะ
บรรยากาศดี
บรรยากาศดี มีห้วยมี
มีหมอก
อ่าบ่มีเวลาลงเรือครับไม่งั้นสิโอ้ถ่ายเรือเนาะคลิปนี้ก็
แม่
สิเพียงสำนี้เนาะครับเนาะมาหาอ้ายเพิ่นอ้ายชายเพิ่นแต่เช้าโพด เพิ่นเลยบ่ได้ดึงข้าวสู่กินเนาะครับเนาะเลยบ่ได้กินหยังหรอกครับมื้อนี้เออก็
บ่บอกล่วงหน้า
เออก็สิขอลาไปได้มื้อนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับบ่าวนุและช่อง
แม่นคนเดินป่าคนหน้าตาดีหากินมานมานครับพี่น้อง อย่าลืมฝากน้องเพิ่นเด้อครับผมน้องเพิ่นเฮ็ด ฮัด เฮ็ดคลิปใหม่เฮ็ดช่องใหม่ครับผมกำลังเริ่มเนาะก็เป็นกำลังใจให้ครับผมผมก็ เป็นมือสมัครเล่นคือกันครับผมก็ค่อยๆเฮ็ดพัฒนาไปครับผมบ่ยากครับผม
ถ้าลงมือทำ
แม่นครับเออบ่ยาก
นี่ คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ